กันตั้งใจภาวนาอยู่แล้ว เพราะนั้นต้องการอยากจะอบรมเรื่องภาวนาเป็นของสำคัญ เรื่องอื่นๆที่เราเคยทำมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ได้ผ่านพ้นมาแล้วทานศีล ไหว้พระสวดมนต์ ภาวนาแล้วก็ได้ฝึกฝนอบรมมาแล้วคือกัน โดยส่วนมากได้เฮ็ดมาแล้ว แต่เรื่องภาวนาเนี่ยเป็นของเฮ็ดยาก เพราะเรื่องภาวนา มันเป็นงานด้านจิตใจ นี่มันทำด้วยตนเอง คนอื่นช่วยเหลือไม่ได้ ทุกคนต้องทำด้วยตนเองทำด้วยความ อาถรรพ์กล้าหาญ เด็ดเดี่ยว ทำด้วยอุบายแยบคายอันละเอียดลึกซึ้ง ถึงจะเป็น ไม่ใช่ว่าจะนั่งภาวนาหลับตาแล้วนึกพุทโธพุทโธแล้วจะเป็นภาวนาอย่างเดียว อย่างนั้นก็หาไม่ นึกพุทโธนะถ้าหากมันมีแยบคาย อุบายอันลึกละเอียด นานๆนะเข้าเป็นเหตุให้ขี้เกียจ เบื่อหน่าย เป็นเหตุให้รำคาญ นึกพุทโธมันไม่มีอะไรปรากฏ นึกไปกำหนดพิจารณาไปก็ไม่มีอะไรปรากฏ ในวันที่สุดนั้นไม่ได้อะไรเลย เลยเบื่อ เหตุนั้นจึงว่าต้องใช้อุบายแยบคายลึกละเอียด คำว่าอุบายแยบคายที่นี่นั้น นึกพุทโธแล้ว สติมันต้องพร้อมไปกับคำนึกนั้น ทำความรู้เท่ารู้สึกไปพร้อมๆกัน เป็นอันเดียวกันไป รวมกันไปในที่เดียวนั้น ตามเข้าไปถึงจิต ไม่ใช่ว่าจะนึกคิดพุทโธแล้วแล้วก็แล้วไป สติตามเข้าไปรู้เท่ารู้ถึง นึกพุทโธนะ ทันกันไปพร้อมๆกันไป ในขณะนั้นถ้าหากมันถึง เวลานั้นเข้าแล้ว ความฟุ้งซ่านส่งไปในทางที่อื่นมันก็หายหมด มันอยู่แต่ความสงบ ที่นึกพุทโธน่ะสงบอยู่กับพุทโธ มีอารมณ์เดียว ที่เพิ่นว่าที่ท่านเรียกว่าเอกคตารมณ์หรือเอกคตาจิตจิตอันเดียว จิตอันเดียวนี่แหละจะเกิดความ ซาบซึ้งจิตจะ สว่างไสว ในความสงบสุข พร้อมกันไปในตัว ความสงบสุขอันหนึ่งนะ บางทีเนี่ยเราภาวนานึกพุทโธพุทโธนั้นจิตสงบเย็นไว้เฉยๆในอย่างหนึ่งเลย ไม่มีความสว่างเกิดขึ้น แบบนี้ก็ไม่ค่อยทนไม่ค่อยดีเหมือนกัน พอสงบแล้วก็อยู่เฉย อยู่นานๆแล้วเข้าก็เบื่อเหมือนกัน คือมันไม่มีอะไรที่จะรู้แปลกประหลาดขึ้นมา มันไม่มีแวววาวสว่างขึ้นมา มันก็เบื่อเหมือนกัน นะสงบเฉย สงบแล้วเกิดความสว่างพร้อมกันนั้น จึงค่อยดี คำว่าสว่างในที่เนี่ยพอจิตสงบ อยู่ในอารมณ์มันเดียวแล้วนึกพุทโธอันเดียวนั่นนะจิตมันสงบอยู่ตอนนั้นแล้วก็เกิดความสว่าง คำว่าสว่างที่นั่น มันมี ความรู้สึกอันใดอันหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะ มันเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกนึกคิดอะไรแปลกๆต่างๆขึ้นมาปลอดโปร่งจิตใจนั้นสว่างสว่าง เช่นนึกถึงพระคุณของพระองค์คำว่าพุทโธพุทโธแล้วพอจิตสงบอันเดียว นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้จริงเห็นจริงชัดแจ้ง แทงตลอดถึงญาณธรรม คือเมื่อจิตเราสงบแล้วมันปราศจากความกังวลเกี่ยวข้อง จึงค่อยมองเห็นความดีของพระองค์ มองเห็นความดีของพระพุทธเจ้า จิตมันก็เลยสว่างเกิดขึ้น โอ้พระพุทธเจ้าที่ท่านเป็นผู้ตรัสรู้เองเห็นเองและเห็นโทษในวัฏสงสาร เห็นทุกข์ใน กองทุกข์ทั้งหลายมันเห็นอย่างนี้ดอก เรา ทำแค่นี้ก็เห็นเพียงแค่นี้ ยิ่งพระพุทธเจ้าท่านผู้วิเศษสูงสุดยิ่งกว่ามนุษย์ทั้งหลาย ใจเห็นความสว่างแจ้งแจ่มแจ้งนั้นมากน้อยสักเท่าใด ขนาดเราป่านนี้ก็เห็นป่านนี้ อันความที่ไปรู้นั่นมันเกิดปลื้มปีติเกิดความสว่าง แจ่มจ้าขึ้นมา ความง่วงเหงาหานอนหายไปความวิเจยค้านหายไป มองดูแง่ใด มองดูในความรู้ความฉลาดของพระพุทธเจ้า ก็ปลอดโปร่งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มองดูความบริสุทธิ์หมดจด ที่ว่ามีกิเลสพัวพันอยู่ในสันดานของพระองค์ก็สว่างแจ่มจ้าหมด มองดู แง่ปัญญา ความฉลาดเฉียบแหลมของพระองค์ มันก็สว่างไปหมด มองดูในความกรุณาคุณเมตตาคุณของพระองค์ ก็สว่างหมด มองดูแง่ใดความวิริยะภาคเพียร ความกล้าหาญอาถรรพ์ทุกสิ่งทุกประการ มันเลย สว่างพร้อมกันหมดขึ้นในขณะนี้ อย่างนั้นแล้ว ถ้าเราภาวนามัน จึงค่อยเป็นไปเพื่อความเบิกบานกล้าหาญ ขยันหมั่นเพียรไม่ท้อถอย เพียงแต่ไปสงบสุขเฉยๆนั้นได้ชั่วครู่ชั่วคราว ไปสักไปเดียวไปดาวนอนก็เลยเบื่อใช่ คำว่าเบื่อในที่หมายความว่า จิตมันถอนมันไม่มีเครื่องดึงดูด ให้ผลักดันให้เจริญก้าวหน้าเพื่อให้เกิดความสว่างแจ่มจ้าขึ้นมา เหตุนี้แหละผู้ภาวนาทั้งหลายที่เสื่อมจากภาวนา เสื่อมด้วยเหตุนี้ คือไม่รู้จัก ทางเจริญ ทางทำความ ทำเป็นไปเพื่อความเจริญ และไม่รู้จักหนทางที่จะเป็นไปเพื่อความเสื่อม ไม่รู้จัก ในการที่จิตตั้งอยู่ คงที่ ไม่รู้จักทางนั้น ดำทำไปมันมืดดำดำ แล้วแต่มันจะเกิดจะเป็นอะไรก็เลยยึดถือเอาซะ สำคัญหมายมั่นในสิ่งนั้นถ้าเป็นของจริงของจัง จึงว่าต้องอาศัยแยบคาย ปัญญาลึกซึ้งละเอียด จึงค่อยเป็นไปเพื่อความเจริญก้าวหน้าของการภาวนา แต่หากดีอยู่ เบื้องต้นทำความสงบได้ก็น่าว่าเป็นประโยชน์อโขไม่ใช่ของน้อยอันนี้ก็ประโยชน์มากมายเหมือนกัน ขอให้ทำความสงบได้ก็ยังน่าว่าเป็นการดี คือนึกเรื่องพุทโธนี่แหละ ที่เราเคยหัด เอาพุทโธเป็นบริกรรม นึกพุทโธลงที่หัวใจอยู่ที่หัวใจความรู้ ที่ว่ารู้ว่าเราสงบ รู้ ว่า เราไม่ฟุ้งซ่าน รู้ว่าจิตใจของเราเยือกเย็น รู้ว่าจิตใจของเราอยู่ในอารมณ์อันเดียว นี่ก็เป็นความรู้ขั้นหนึ่ง คราวนี้เมื่อจิตมันอันเดียวแล้วค่ะนี่เรามองดูสิ่งเดียว จิตมันมีอารมณ์มันเดียว ถ้าหากมัน วอกแวกงอกแงกแวะวนไปทางใดเราก็เห็นที่อันเดียวมันดูง่ายนี่ ดูอันเดียวมันดูง่าย ถ้าจิตไม่อยู่อันเดียวแล้วมันเห็นเรื่องจิตของเรา มันจะคิดดีคิดชั่ว คิดดีคิดร้ายคิดหยาบคิดละเอียด คิดส่งนอกส่งใน เห็นได้ชัดด้วยตนเองเลย ถ้าจิตอยู่อารมณ์เดียว เหตุนั้นจึงมีหนทางที่จะชำระสะสางจิตใจได้ ถ้ามันคิดหลายเรื่องหลายอย่าง วนวี่วนวายจิตไม่สงบอยู่ในอารมณ์เดียว ก็เลยไม่ค่อย รู้เรื่องจิต มันผสมประสานก็ยังไม่ทราบอะไรต่อใดก็เลยไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่ทราบจะแก้ตรงไหนปลดตรงไหน ก็ยุ่งกันไปหมด เรื่องยุ่งเรื่องวุ่นก็ไม่หมดไม่มีหนทางแก้ไม่มีความรู้เลย เหมือนกับของมากๆอย่าง ที่มันอยู่ในกระจาดที่อยู่ในตะกร้าในกระบุงของเรา ผสมผสานกันนะ เช่นว่าสมมติว่ามีผักสดผักแห้งมี หอยมี หน่อไม้ ลูกไม้ผลไม้ผสมผสานอยู่ มีทั้งหมดในกระบุงนะ แต่ไม่ทราบว่าจะไปเอาอะไรหยิบอะไรถูก ผสมผสานอยู่ในหมด ไม่ทราบอะไรดีอะไรชั่ว แล้วครั้งนี้ไม่ทราบอะไรเป็นของหยาบของละเอียด ไม่ทราบจะหยิบเอาอะไร ถ้าหากเป็นของอันเดียวแล้วครั้นี้ อยู่ในกระบุงของเราอยู่ในตะกร้าของเรานะ สมมติว่ามี มะม่วงสักลูกหนึ่ง แล้วจับอันนั้นขึ้นมา จับมะม่วงลูกนั้นได้แล้วค่ะนี้ นอกจากมะม่วงแล้วมีอะไรอยู่ในกระตาตะกร้านะและกระบุง แล้วก็รู้ คือมันนอกจากมะม่วงลูกนั้นแล้วก็นอกจากนั้นก็เรียกว่าของหลายอย่าง ทีแรกไม่รู้จักอะไรตัวไหนมันผสมผสานอยู่ครับว่าจับลูกเดียวได้เท่านั้น นอกจากลูกมะม่วงแล้ว มะม่วงลูกนั้นเนี่ย เราก็รู้จักว่าเป็นของสองอย่างสามอย่างไป จิตใจของเราก็อย่างนั้นเหมือนกัน ถ้าเราจับจิตของเราคือมันอยู่ในอารมณ์มันเดียวได้แล้ว จิตมันไปจับอยู่ในอารมณ์มันเดียวคือนึกพุทโธ จิตมัน ยึดเอาพุทโธไว้มั่นอยู่แล้วสงบนิ่งอยู่กับพุทโธ หากจะคิดออกไปนอกถึงการถึงงานมันก็ออกจากพุทโธเราก็รู้อ๋ออันนี้มันออก แล้วคิดไปถึงบ้านถึงช่องคิดไปเข้าป่าเข้ารก คิดถึงหมู่ถึงพวกคิดถึงการถึงงาน คิดถึงสิ่งใดๆพวงหมด มันก็รู้ได้ อันนี้มันไม่ใช่อันเดียว มันออกจากอันเดียวแล้วนี่มันเป็นสองเป็นสามไปแล้ว เราก็ตั้งใจชำระอันนั้นไม่ใช่ไม่ถูก ทางที่ดีที่ถูกคืออันนี้คืออยู่อารมณ์อันเดียวนี้ เราก็ชำระได้ ไม่ใช่ว่า เราจะไปตามชำระนู่น ที่มันออกไปไปตามชำระนู่น ใช่ไหมคิดไปทั้งการทั้งงานในบ้านในเรือน และคิดไปทั้งหมู่ทั้งเพื่อน อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ตามเถอะเราจะตามไปกำจัดไปชำระมันไม่ทันมันหรอก ไปตามชำระนั้นไม่ทัน จึงว่า ตัวนั้นเป็นตัวมายา จิตนั้นเรียกจิตวิญญาณนั้นเรียกว่ามารยา มันหลอกลวง จะไปตามรู้มันรู้ไม่ได้ตามรู้คือไปตามรู้ที่มันไปแล้วนะ ไม่ใช่ตามรู้เท่ารู้ทัน ไปตามรู้ที่หลัง ถ้าจะอุปมาเปรียบมันกับควายหรือสัตว์ป่าก็ช่าง ที่มันวิ่งหนีไปก็ตามเห็นอยู่แต่ไม่ทันตัวมันเลยมันเห็นเราก็วิ่งเลยแล้วก็ตามเห็นอยู่แต่ไม่ทันตัวมันจิตที่มันวิ่งไปโน่นไปนี่ก็เหมือนกันตามเห็นอยู่แต่ว่าไม่ตามตัวไม่ทัน นี่คันธามันออกไปแล้วไงไปตามไล่นะไม่ได้ไปตามจับมันไม่ทัน พอเราว่าจะไปตามแก้ตามปลดตามละตามถอน มันไม่ได้อยู่ในเรื่องนั้นแล้วเรื่องการงานเช่นว่างานในบ้านของเรามีอยู่ เราจะต้องทำมันวิ่งไปถึงนู่น ไปคิดถึงงานในบ้าน พอเราไม่ใช่เรื่องนั้น เราภาวนาแล้วไม่เอางานนั้นมันวิ่งไปที่อื่นแล้วกัน เราไปหางานอื่นอีกแล้วเราไปหาคนอื่นอีกแล้วไปหาเรื่องอื่นอีกแล้วเราวิ่งไปนั่นเราไปตามมันมันวิ่งไปทางอื่นอีกแล้ว ไม่มีวันทัน เรียกว่าตามรู้ ตามรู้ตามเห็นแต่ไม่ใช่รู้เท่า รู้ทัน อันนั้นเรียกว่าตามรู้ตามเห็นเฉยไม่ใช่รู้เท่ารู้ทัน ถ้ารู้เท่ารู้ทันนั่นคือจิตที่มาสงบอยู่ในอารมณ์เดียว มีสติประคองอยู่คือระมัดระวังรักษาอยู่ ไม่ให้มันแวบออกไปจากนั้น ขณะที่มันแวบออกไปจากหนึ่งเมื่อไหร่อารมณ์หนึ่งเมื่อไหร่ แล้วก็รู้ว่ามันแวบ มันก็ไม่ทันไปถึง เรื่องอื่นเรื่องใด เพียงแต่ว่ามันติงตัว มันไหวตัวเรารู้เท่าทัน อันนี้เรียกว่ารู้เท่ารู้ทัน วิธีที่จะรักษาจิตต้องรักษาตรงนี้ รักษาได้ ทันจิตต้องทันตรงนี้ จะไปทันอย่างนั้นไม่ได้หรอกสักแต่คำพูดว่าทัน แต่แท้จริงก็ไม่ทัน ในด้านปฏิบัติจริงๆจังมันทันตรงนี้ทีเดียวตรงที่จิตเป็นหนึ่ง ก่อนที่จิตจะเป็นหนึ่งมันวิ่งมาพอแรงแล้วจนเหน็ดจนเหนื่อยแล้ว เราตามหามันค้นคว้าหามันอย่างที่ว่านี่แหละ จนกระทั่งมัน เหน็ดเหนื่อยมันหมดกำลังแล้วมันยังค่อยมาอยู่ในอารมณ์มันหนึ่ง แล้วอยู่ในอารมณ์มันหนึ่งอันนี้เราเรียกว่าตามรู้เท่ารู้ทัน จึงจะมีหนทางชำระสะสางจิตใจได้ เราชำระในตัวพอรู้เท่ารู้ทันก็เรียกว่าชำระในตัวแล้ว ถ้าไปตามรู้นั้นมันมีการชำระเพียงแค่ว่ารู้เฉยๆชำระได้ยังไง สมมติเราไม่คิดไปปรุงไปแต่งไปประกอบกิจการงานในความว่าไม่ไปปรุงไปแต่งจนนี้จะเหนื่อยนะ โอ้ไม่ถูกมันทางนี่ ก็จะรู้ มันไม่มีการชำระนะ มันไปปรุงไปแต่งพอแล้ว ส่วนจิตที่มันเป็นหนึ่งนั่น ถ้ามันอยู่ในอารมณ์หนึ่ง พอไหวตัววุบนั่นน่ะมันก็รู้เลย รู้อันหนึ่งอ๋อนี่มันไหวตัวมันจะออก รู้เท่ารู้ทันทันทีนั่นเองมันก็ไม่ถึงกับที่ไปปรุงไปแต่งที่ไปยึดไปถืออะไรทั้งหมด ยังเป็นเรื่องชำระอยู่ในตัว นี่เรียกว่าการหัดภาวนา ต้องใช้อุบายแยบคายลึกละเอียด เราใช้ความกล้าหาญ ยอมสละทุกด้านทุกทาง เวลานี้เราจะยอมสละหมดไม่เอาอะไรทั้งนั้น ถึงจะเข้า ถึง จิตที่เป็นอารมณ์อันหนึ่งเรียกเอกคตารมณ์เอกคตาจิตได้ ถ้าทำถูกเป็นของง่ายนะไม่ใช่ของยาก แล้วพอเรา ทอดทุระปุ๊บเท่านี้แหละ จะตามรู้อันนี้มันอะไรกันจิตมันทำไมยังเป็นอย่างนี้ คือความสนใจอยากรู้ อยากเห็นในเรื่องนั้นอยากเข้าใจในเรื่องจิตที่เป็นอยู่อย่างนั้น มันก็หมดภาระเรื่องอื่นก็ไม่เอาเรื่องเอาการมันก็อยู่ในอารมณ์เดียว มันก็อยู่ได้ ถ้าทำสักแต่ว่าทำแล้วไม่รู้จักจุดหมายปลายทางแล้วมี ไม่ตั้งปณิธานไว้ในจุดนั้น แต่สักแต่ว่าทำก็ไม่มีวันที่จะสงบลงไปได้ ถึงสงบก็ไม่รู้จัก จิตที่อยู่และจิตที่เจริญหรือจิตที่มันเสื่อม ไม่รู้จักเหมือนกัน เป็นไปแล้วก็เสื่อมไม่รู้ตัว เจริญไปก็ไม่รู้ตัวแล้วก็เจริญไปแล้วรักษาไว้ไม่ได้ ถ้ารู้จักว่าอ๋อทางนี้เป็นไปเพื่อความเสื่อมทางนี้เป็นไปเพื่อความเจริญ ทางนี้เป็นไปเพื่อความตั้งอยู่ มันก็มีวิธีรักษาจิตได้ เป็นไปเพื่อความเสื่อมคือไง คือว่า ปล่อยตามยถากรรม เป็นไปเพื่อความเจริญคือไงคือรู้เรื่อง เมื่อเข้าถึงตรงนั้นเมื่อจิตเป็นอารมณ์หนึ่งแล้ว มีสติระวัง รักษาอย่าให้มันแวบออกไปจากนั้นเพราะมันแวบไปอันนี้มันไปเพื่อความเสื่อม เนี่ยมันเป็นไปเพื่อความเสื่อมแท้จริง ถ้ามันออกจากนี่แล้วมันออกจากอารมณ์หนึ่งแล้ว ชำระกันทันทีทันใดนะ มันก็ไปไม่ได้มันก็ไม่ออกจากวงนั้น มันอยู่ในอารมณ์นั้นนี่เป็นไปเพื่อความเจริญ หัดได้อย่างนี้ชำนาญชำนิชำนาญ และตลอดกาลเวลาแล้วจิตบังคับได้ทุกเมื่อทุกขณะ ทุกอิริยาบถ ก็เป็นไปเพื่อความเจริญ ถ้าจิตใจไปเพื่อความเจริญแล้วครั้นี้จะให้ตั้งอยู่ได้ประการใด แล้วก็รู้เท่าถ้าอยู่งี้เรียกว่าตั้งอยู่ได้ ถ้าปล่อยมันก็เป็นไปเพื่อความเสื่อม ถ้าไม่ตามรู้ตามเข้าใจไปตามเห็นเรื่องของมันก็เป็นไปเพื่อความเสื่อม สกัดมันไม่ได้รักษามันไม่อยู่มันก็เป็นไปเพื่อความเสื่อมถ้ารู้จักทางมันเสื่อม ถ้าไม่รู้จักทางเสื่อมมันก็ตั้งอยู่ได้ แล้วก็เป็นไปเพื่อความเจริญ นี่จึงว่าทำภาวนาอย่าไปสักแต่ว่าทำ ถ้ามีแยบคายอุบายภายใน จึงจะเป็นไปเพื่อความเจริญ วันนี้ว่าถึงเรื่อง วิธีภาวนาโดยเฉพาะ เอาเนื้อความย่อๆเพียงแค่นี้แหละไม่ต้องเอามากหรอก เอาละ การหัดภาวนา ที่เรียกว่ากรรมฐาน อย่าไปเข้าใจอะไรกันมากมาย ให้เข้าใจเพียงว่าเราหัดทำความสงบอบรมใจของเราเป็นสมาธิคือจิตแน่วแน่อันเดียว นี่เป็นความต้องการ ความประสงค์ในการภาวนากรรมฐาน ใจยังไม่เคยพักผ่อนคือยังไม่เคยรวมเป็นสมาธิ นิ่งแน่วอยู่อารมณ์อันเดียว มันมีแต่ฟุ้งซ่าน ส่งสายอยู่ตลอดกาลเวลาแม้แต่นอนหลับมันก็ยังมีการส่ง ไปอยู่คนเดียว ใจมันไม่หลับ มันยังส่งไปอยู่ คิดไปอยู่แล้วมันก็เกิดกลายเป็นความฝันไป เห็นนั้นในการหัดภาวนาก็หมายความถึงการพักใจ ให้ใจพักผ่อน ให้สงบ การพักของกายคือการนอน การพักของใจคือการทำความสงบ ใจมันจับได้ยาก ทั้งที่เหนื่อยอยู่แหละแต่มันก็ไม่ยอม เหนื่อยใจคิดนึกจนเหนื่อยจนเพลีย แต่มันก็ไม่ยอมพัก เพราะเราไม่ได้หัดให้มันพักเราไม่เคยหัดให้มันพัก ในการหัดภาวนาคือการหัดพักใจ ใจเป็นของมันมีตัว เหตุนั้นเราจะต้องหัดให้มันไปอยู่ ในจุดเดียว เอาพูดถึงเรื่องใจซะก่อน ใจคือของกลางๆ ของที่ไม่มีอะไรเลยใจ การที่จะคิดดีคิดชั่วไม่ใช่เรื่องใจ คิดหยาบคิดละเอียดไม่ใช่ใจตรงนั้นตรงนี้คือ จิตอาการของใจเรียกว่าจิตนี่ตั้งหลักสูตรขึ้นมาใหม่เพื่อให้เข้าใจในคำหมาย อธิบายเข้าใจ ใจเป็นของกลางของกลางมันมีอะไรนะเรียกว่าใจ ในขณะใดที่ใจเราเฉยๆนั่นเข้าถึงใจแล้ว อย่างน้อยที่สุดเรามาหัดอย่างนี้ก็ได้ เรากั้นใจลมหายใจแล้วสักพักหนึ่ง ในขณะครู่เดียวขณะเดียวนะ แล้วเราจะไม่คิดนึกส่งหน้าหลัง แม้แต่โกรธเกลียดใครก็ไม่มีรักชอบใครก็ไม่มี นิ่งเฉย ในขณะนั้นมีอะไรบ้าง คือมีความรู้สึกว่าเฉย นั่นคือตัวใจ วันนี้เวลาหายใจระบายลมหายใจมันก็พุ่งออกไป เขาจึงสมมติว่าลมหายใจ คือมันใจมันวิ่งออกไปตามนั่นเอง เขาเรียกสมมติว่าลมหายใจ นั่นแหละใจตัวนั้นแหละเราจะหัดมาเข้าเป็นอย่างนั้น ถามตัวเองลองดูก็รู้ว่าในเวลาที่กั้นลมหายใจนั้นมันสบายไหม ไม่มีอะไร มันก็สบาย ความโกรธความเกลียดในเวลาที่มันทำให้เราเดือดร้อนกลุ้มใจ ในขณะนั้นหายไปหมด แต่มันอยู่ในชั่วหนึ่งครู่หนึ่งขณะเดียวเท่านั้น ทำยังไงคะนี่เราจะทำตัวนั้นให้มันอยู่ ต้องมีวิธีฝึกอบรม ดังอธิบายแล้วใจเป็นของมันมีตัว เหมือนกับลม ที่ท่านเรียกว่าอารมณ์ของใจนั่นนะก็ไม่ผิดกับอารมณ์ธรรมดา อารมณ์ธรรมดา ลมมันต้องถูกสัมผัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งพระปรากฏเช่นใบไม้หรือ ของมันอ่อนเช่นตัวของเราอย่างนี้ก็ตามเถอะ ลมมันต้องมากระทบเรายังรู้จักว่ามีลม ใจก็ให้มันไม่มีตนมีตัวก็ให้มันกระทบอย่างเดียวลมกระทบวัตถุสิ่งของนั่นแหละ แต่ว่าใจเป็นของมันมีตัว เราจะต้องให้มันกระทบกับสิ่งที่มีตัวหรือของที่มีตัวก็ตาม เช่นสิ่งที่มีตนมีตัวมีรูปเช่น เราไปให้กระทบที่ปลายจมูก คือลมหายใจเข้าออก ถ้ามีความรู้สึกกับตรงนั้นน่ะเฉพาะลมหายใจเข้าออก หรือพิจารณาก็ให้ นึกพุทโธมันมีตนมีตัว มันอยู่ตรงไหนก็ช่างไม่เอาเทที่มันอยู่ไหนก็ตามพุทโธโธให้นึก อยู่พุทโธกระทบพุทโธอย่างเดียว เอาสติไปควบคุมให้อยู่แน่วในอารมณ์เดียวให้จิตอยู่แน่วในอารมณ์เดียวจริงๆจ้ะ นี่วิธีหัดอบรมฝึกฝนใจ ให้มันพักผ่อน เมื่อเราหัดอยู่อย่างนี้ สติควบคุมมั่นคงแน่วแน่อยู่ มันจะรวมโวบเข้าไปโดยที่เราไม่ตั้งใจ ตรงนั้นเราหัดไม่ได้เราทำไม่ได้ เราทำได้เพียงแค่นี้ คือสติคุมไม่มันรู้สึกอย่างเดียว ที่ปลายจมูกก็ตามปรากฏปลายจมูกหรือที่พุทโธก็ตามเราหัดได้เพียงแค่นี้ควบคุมได้เพียงแค่นี้ เมื่อมีพลังเพียงพอแล้วมันจะหายวูบลงไป ที่เรียกว่าจิตเข้าภวังค์หรือจิตรวม ไปมีความรู้สึกหนึ่งของมันอยู่ต่างหาก ตรงนั้นแหละเราจะเข้าถึงใจ เมื่อเข้าถึงตรงนั้นแล้วจะไปครู่หนึ่งขณะเดียวก็ตามเถอะโอ้โหอันตรงนั้นเนี่ยมันจะชอบอกชอบใจยังไงหลวงทีเดียว ที่หลังจะทำเอง ชอบใจแล้วทำเองไม่ต้องขี้เกียจไม่มีใครบังคับ ถึงยังไงไงตรงนั้นเลยจะเดินนั่งนอนไม่ลืมหรอก ชอบใจ เราจะได้ความสุข จากการอบรมภาวนาอย่างแท้จริง สุขอันนั้นหาไหนเปรียบไม่ได้ สุขด้วยวัตถุหรืออามิส ที่เราอาศัยนิดเดียว อันนี้เป็นของมหาศาล บางคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าการหัดอย่างนี้จะเสียการเสียงานเปล่าไม่ได้เสีย การงานยิ่งดีขึ้น ขณะที่เราฝึกฝนเราไม่ใช่เราทำงานนี่ อย่างเราอยู่เงี้ยแล้วไม่ทำงานอะไร งานก็เป็นงานการก็เป็นการก็ทิ้งทั้งหมดเรื่องนั้นไป พอเรามาอบรมอย่างเงี้ยเข้าขณะจิตเดียวพักเดียวเท่านั้นน่ะอึดใจเดียวนั้น สามารถจะ มีความสุขอันนั้นคล้ายๆกับว่าตั้งเป็นปีๆเดี๋ยวความรู้อันนั้นคล้ายๆกับเป็นของยืดยาวเขียนแทบจะไม่หมด เพราะอะไรล่ะขณะจิตเป็นของเร็วที่สุด พักเดียวนั้น การอบรมฝึกฝนขณะจิตเดียวเท่านั้นไม่ใช่เสียการเสียงานอะไร เพราะฉะนั้นการอบรมภาวนา จงให้เข้าใจว่าเพียงเพื่อพักผ่อนใจ ไม่ใช่อะไรทั้งหมด จะเกิดฤทธิ์เกิดเดชเกิดปาฏิหาริย์ความรู้โน่นนี่อย่าไปพึ่งคิดมันเลยของคนนั้นไม่ใช่ของต้องการหรอก ถ้านี้ไม่มีแล้วอันนั้นก็ไม่เกิดเหมือนกัน ถ้านี้มีแล้วอันนั้นจะเกิดมันก็เกิดเมื่อเกิดก็เป็นเรื่องของเรื่อง คนเราไม่ใช่จะเป็นอย่างนั้นหมดทุกคนบางคนก็มี ความรู้แปลกๆต่างๆบางคนก็ไม่มี แต่การภาวนาอบรมกรรมฐานคือความหมายต้องการอันเดียวเท่านี้ เพราะฉะนั้นจึงพากันทำเอาเลยลงปัจจุบันเลย จิตใจให้แน่วแน่ลงเฉพาะปัจจุบันเลย ที่ เรา ภาวนาอะไรก็ไม่มีเรื่องอะไรก็ไม่พิจารณาอะไรก็ไม่พิจารณาไม่มีเรื่องพิจารณา อันนั้น เป็นเพราะ เราเซ่อซึม ไม่รู้จักที่พิจารณา แท้ที่จริงมีอยู่ ของเรามีอยู่หมดเรื่องทั้งหลายอันนี้ ถ้าหากเอาปัญญาไปสอดส่องเข้าไปพิจารณา ก็จะเจอพวกของมากอยู่ในที่นั้น เหตุนั้นจึงว่า เรา มาตั้งใจปฏิบัติ ฝึกหัดแล้ว ทุกผู้ทุกคน จงน้อมเอาสิ่งเหล่านี้จงน้อมใจเข้าไปพิจารณา สิ่งทั้งหลายนี่แหละ นอกจากเราพิจารณาแล้ว นอกจากเราจะพิจารณาแล้ว ไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใด ที่เราจะทำ เรียกว่ามาทำความเพียรภาวนานั่นเอง คือให้พิจารณาเท่านี้ก็พอ ให้เห็นชัดเจนแล้วก็เรียกว่าเรามาภาวนาพิจารณาเท่านี้แหละ เหตุนั้นจึงว่า ให้ตั้งใจอุตสาหะวิริยะประกอบความภาคเพียร ทำโดยความไม่ประมาทจะ เห็นอำนาจอานิสงส์ ของการพิจารณา ดังอธิบายมาอย่างนี้